ครับ
มาขึ้นสล็อต
อ๋อขึ้นสล็อตของ Thongsuk เอ่อโอเค ได้เลยคนไหนครับคนนี้ใช่ไหม
ครับผม
โอเคสล็อตที่เท่าไหร่ครับโอเคพี่พี่เมลอนสวัสดีครับพี่เมลอน
ยี่สิบสองครับตอนยี่สิบสอง
ครับหมายถึงว่าเดี๋ยวเมลอนเข้าก็ได้ครับเดี๋ยวแกงนี้เมลอนขอเข้าได้ไหมครับ เราเล่นเขาเราเล่น
พี่เผาโกโปไหมครับเดี๋ยวพี่เอากลับมาโกแล้วทุกคนรอรอ story เลย
เมืองเมลอนเลยเหรอ บอกเกอรี่แมน
บ๊อบบ๊อบบ็อกเคอรี่เมินหมดทุกคนแหละ
ผมต้องรอใครอะพี่
โจเจอสภาไปพี่ไปส่ง
เอาเลยครับ หิวอะพี่หิวอะ คนมีคู่อะคนมีคู่ อังกอร์
เรื่อยๆฮะจริงๆแล้วเพราะวันหนึ่งเราก็เยอะมากเลยนะตอนนี้เราปรับโควต้านี้เพิ่มขึ้นสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
มาขึ้นสล็อต
อ๋อขึ้นสล็อตของ Thongsuk เอ่อโอเค ได้เลยคนไหนครับคนนี้ใช่ไหม
ครับผม
โอเคสล็อตที่เท่าไหร่ครับโอเคพี่พี่เมลอนสวัสดีครับพี่เมลอน
ยี่สิบสองครับตอนยี่สิบสอง
ครับหมายถึงว่าเดี๋ยวเมลอนเข้าก็ได้ครับเดี๋ยวแกงนี้เมลอนขอเข้าได้ไหมครับ เราเล่นเขาเราเล่น
พี่เผาโกโปไหมครับเดี๋ยวพี่เอากลับมาโกแล้วทุกคนรอรอ story เลย
เมืองเมลอนเลยเหรอ บอกเกอรี่แมน
บ๊อบบ๊อบบ็อกเคอรี่เมินหมดทุกคนแหละหล่อตอนนี้
อ๋อ ใครครับ โจเหรอ
โจเองครับ
โจครับ
พี่โจเชิญถ่ายรูปทางนี้นะครับ
บ็อกคารี่วะ
แสดงบัตรประชาชนหน่อย
เอออยู่ไหนวะ แป๊บนึง
โอเค หันหน้ามาเลย
ยืนตรงไหนอะ
ตรงนี้ก็ได้
โอเค
ได้ได้ทุกที่ครับ
อันนี้ก็ได้ครับ
ยืนต้องยืน
เห็นหน้าชัดเจน
พอดีตลาดตลาดโลกมัน
ใช่
แป๊บนึงขอเอากระเป๋าออกก่อน
ได้จะไปคนเหรอ
แต่ยังไม่ค่อยดีแล้วครับหันหน้ามาทางนี้ได้ปะ
ตรงนู้นไหมตรงนู้นน่ะ
นี่ โจเอออยู่ตรงเนี้ยเมื่อวานเมื่อวานลั่นพี่ถ่ายเนี่ย
อ่าตรงนี้เลยแสงดี
นี่ไงเนี่ยมุมมันได้
ชึบชึบ
โจมึงยิ้มเลยสิ
เฮ้ยยิ้ม
เวอร์พี่โจเวอร์พี่โจเวอร์
สวัสดีครับปื๊ด
แล้วก็สลับพี่เผาออกครับ
เอา ยังยังเข้ามาไม่ทันแบบดมกลิ่นอะไรเลยวะยัง
ผมเล่นพี่
ยังไม่ทันดมกลิ่นอะไรเลยเนี่ย
ผมเอาพี่เผาออกมาอยู่บล็อกบล็อกเคอรี่ไงบล็อกเคอรี่แก๊ง
เดี๋ยว
ตกใจเลยพี่ใหญ่โตเอ้ย
ผมทำตัวบล็อกเกอรี่ด้วยวันหนึ่งเอาไหม
เอ้ยไม่เอาพี่ไม่เอา อย่าเลยเดี๋ยวมันทุเรศ
แคสซะมั้ง
โจยิ้มหน่อยสิโจ
เอาให้เพื่อน เอาแท็กให้พี่นะครับ อย่างน้อยหนึ่งอันในตัวพกไว้
โอเคครับ
แล้วก็เดี๋ยวหนูเอาบัตรบัตรแก๊งกับ
เฮ้ยใหญ่โตพี่ยังไม่ได้แท็กเลย
เวปอนคอยมาให้
ขอบคุณครับ
เขาให้รออะไร
เมื่อกี้เขาให้รอเลยนะ
บัตรแก๊ง
อ๋อ
รอบัตรแก๊ง
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับพี่
เฮ้ยไม่เป็นไรเป็นครอบครัวเดียวกันโควิดจะกินตาย
หิวหิวหิว
เอาเลยปะล่ะ
หิว
ใครเลยปะล่ะ
หิว
เปล่าครับเปล่าครับ
เพิ่มเหรอครับเนี่ย
หิว
ฮะ
ครับผม
ใช่ครับ
เอออยู่ๆก็เปล่าเฉย
เปล่าครับเปล่าครับไม่มีนะครับ
ไม่ได้จะไปหาเรื่องใครครับ
ยินดีต้อนรับครับขอบคุณนะครับพี่ตาขอบคุณนะครับ
จะไป
เป็น
คุณอ้วน
เป็นเป็นแก๊งที่เชื่อฟังสภาครับผม
อ้วน
ไม่ไม่คุณอ้วน
อ้วนเผา
เดทแค่เดินมา
ครับเดี๋ยว
เพื่อที่จะมาทักทายว่า
มีใช่ไหมมีรอ
เอาคนขึ้นเหรอคะเขาคือใคร
หนูแป๊บนึง
แต่ทำไมคุณอ้วนโลกแบบนั้นใส่เดทล่ะคะ
ไม่ใช่ ขออนุญาต
ไม่ไม่มีอะไรครับ
ค้นตัวนะครับ
นี่เลย
ครับ
อ่าก็จะเป็น
อ้วนเผาอ่ะ มันมาถึงวันนี้แล้วอ่ะ
บัตรแก๊ง
เอา
เละ
ถึงไหม
เละ
นึกถึงตอนบัฟว่ะพี่ หูรั่น
บัฟใครไม่เป็น
โถ
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อแก๊งได้ปะครับ
ใครอ่ะมากอด
ไม่เป็นไร
ฮะเปลี่ยน
เก่าผมแทนกันได้ครับ
อ๋อ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรพี่ใหญ่โต
คุยกับใครวะเนี่ย
ใช่ไหม
เขาน่าจะ
คุยกับใครวะเนี่ย
ทำนอกระบบอยู่
อ๋อ
ไม่ต้องมายุ่งกับพี่กูมึงอ่ะไอ้เผา
ใครอ่ะ นี่ใคร
นี่ใครเนี่ย เย็นเชื่อใช่เย็นบ่
สวัสดีครับ ผมเย็นครับ เย็นครับ พี่อ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรียบร้อยยังโจ
ขอขอเบอร์ก่อนนะคะพี่โจข
เออห้าหกหกเก้าหกครับ
ศูนย์แปดเจ็ดห้าหกห้าเอา
เฮ้ย
ไม่ใช่
ศูนย์แปดหกสามหกหก
ไม่ทัน
ฮะ
ขอขอใหม่ขอใหม่ค่ะ
ห้าหกหกเก้าหกครับ
ห้าหกหกเก้าหก
โอเคแป๊บนึงเมมก่อนอ่ะไม่ใช่โทษทีครับ
อุ้ย
เรียบร้อยเขาเรียบร้อย
เจอคนแรกของเมืองเลยนะเนี่ยคนนี้
ใช่
เอา
คิดถึง
อุ้ย
เอาความหลังกันเฉย
เอา
เอาแล้วไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าหนูแบบดูดูแลเขาตอนเขาเข้ามาใน
จะมาย้อนความหลังหลังสภาปะล่ะ
อุ้ย
งั้นพี่ก็เผาด้วยใช่ใช่ไหมล่ะ
โอ้โหตรงตรงนี้เลยปะ
ใช่
ใช่
เนี่ยวิ่งตามซอกตามซอยแถวนี้แหละ
มังกรฟ้ามาสลับคนครับ
ตอนนี้ก็ไปไกลแล้วเก่ง
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เปลี่ยนชุด
เฮ้ยผมครับผมครับสภา
ครับเรียบร้อยครับ
พี่ร่อนครับ
สักครู่นะเดี๋ยวมิลขอจดอันเก่าก่อน
ได้ครับ
ตี
เอาเรื่อง
ตีก่อนเลย
ไหนดีอะพี่เอ้ยหิวหิวหิว
หิวอะไรใจเย็น
รอก่อนรอขึ้นมาให้หมดก่อน
แต่พี่
ใครเขาจอดเบียร์ขนาดนี้
โจยเปลี่ยนชุดเลย
ครับพี่
ไปไหนไอ้โต
ร้านเสื้อผ้าเนี่ย
ร้านเสื้อผ้าตรงเนี่ยตรงข้างๆเนี่ย
ไหนวะไหนวะ
ไม่ไม่ซ้ายซ้ายซ้ายดิ
ฮะ
ข้างหน้าเออ
ดีเลยครับ airdrop พรุ่งนี้เจอกันอึ๊บเออชุดนี้ยาวๆไป
ชัมเมอร์เหรอ
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยใส่สูทแล้วเดินสายทุกคน แต่งเต็มซะด้วยอะสาหน่อย นี่ทำไมมือเป็นอย่างเงี้ยถูมือมาเป็นอย่างงี้วะ
สวัสดีค่ะพี่เผา
สวัสดีครับ
ลิงเองสวัสดีครับ
ใครนะ
สวัสดีค่ะ
ลิง
ลิงสวัสดีครับ
โอ้โห
สวยไหมหนูโตแล้วอุ้ยพี่กิ้วเกินเบอร์เวอร์
เนี่ยโบอา
ไม่ไม่ไม่
โบอาคู่
กางเกง
เว้ย
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
ขอโทษค่ะ
สาวๆคนไหนโสดไหมครับพี่โสด
โสดค่ะ
อุ้ยหนูโป๊
โสดจริงๆค่ะ
พี่ไม่ได้แอบมองเลยนะพี่ไม่ได้แอบมอง
โสดค่ะ
ไม่แอบเลย
ต้องพูด
ไม่แอบไม่มีอะไรแอบ
พี่ไม่ได้แอบมองแต่พี่ดูเลย
เฮ้ย
แต่พี่ซูม
ดูอะไร
ได้เลยพี่ก็พา
แต่พี่ซูม
โอ้โหพี่ตรงนี้มันสวรรค์หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เช่น
วิวมันดีว่ะน้องเฮ้ย
เฮ้ยขาขาแข็งผมขยับไม่ได้ว่ะพี่
แข่งตะขาบนะคะ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยแรง สู้จังเลย
อย่างอื่นก็แข็งครับ
อะไรคะ
แขนครับ
เข่า
อ๋อโอเคค่ะโอเค
โอเค
พี่หมายถึง
ขอบคุณครับ
คอน่ะ
ถ้ามีเรื่องที่จะขอคุยสัมภาษณ์
พี่ลิงหนูหันบกไปไหน
ติดต่อ ทางไหนเหรอครับ เออ
sorry
ยังไงดีวะ ผมต้องทำยังไงดี
เนี่ย
เดี๋ยว
ค่ะลูก
ผมส่งยังเดี๋ยวผมส่งส่งไลน์ให้พี่พี่ตั๊กก็ได้ครับผมส่งไลน์
น่ารักค่ะลูก
หลานฉันก็โต
ส่งไลน์ให้ก็ได้ครับ
ขอลูกได้ไหม
ฮะ
เฮ้ย
เย็นก่อน
ใจเย็น
อ๋ออ๋อไม่ได้ไม่ได้อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ใจเย็นๆนะคะ ไอ้หลิงหนูอายุเท่าไหร่นะมาม่าลืม
สามขวบ
สามขวบค่ะ
โอ้โห เดี๋ยว
ไม่ไม่ได้นะพี่พอจะเอาเด็กสามขวบไม่ได้นะ
เด็กไป
ขอเสียงตอนอายุยี่สิบได้ไหมครับ
ท่านในเพจได้ครับพี่ตั๊ก
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ เอามาก่อนห้าแสน
ลิงก์ลิงก์เพจ
เลขสองห้าสี่ครับผม
ลบลบ
นี่ซื้อเสียงของจริง
เออของจริง
ของจริงนะลูกอย่าใจเย็นอย่าขับไม่งั้นลูก
พี่ตั๊กเออทักในในดิสผมมาก็ได้ครับเข้าเข้าดิสผมมาก็ได้ครับเดี๋ยวผมทักหาพี่ตั๊ก
กูเลยเชื่อลูกกูอ่ะ
บันเทิง
วิน่ารักกว่าเจ๊ดูนี่เลยนะอยู่ดีก็สวยงง
ไอ้เครียด
โจ้เลยยืนดูเขาเลยไปเถอะ
ใช่เหรอพี่ผมขยับไม่ได้
ฮะยืนดู
เอาทำไมขยับไม่ได้
ขนาดนี้ก็ดูให้เสร็จเถอะครับ
เราเล่นไปไป
อ๋อ
ดูให้
ดูให้เสร็จก็ได้นะดูให้เสร็จ
เฮ้ยโอ้ยบ้าบอใส่แว่นเดียวอาการมันจะเป็นยังไงเนี่ยโอ้โหไม่ไหว
โจไปอยากกระดุมเกาหลี
โอ้ยใส่สูทแล้วเดินสายอ่ะพี่ทำอะไรดีวะเราเล่น
ไปแลกกันเลย
ไปแรงกันแรงอยู่ไหนวะลงฮะเอออยู่นู่นโอ้ยหิวหิวหิว
หิวข้าวแหละ รอแม่งหมดไอ้สัตว์
เย้เก้ลอยตัวแสบก่อนเดี๋ยวนี้ตัวแสบก่อนอ่าดิฟมาเลยอึ๊บเอาเรื่อง
เคเคเคไม่ไหว
ยินดีด้วยยินดีด้วย
โอ้ครับ
ไอตัวใส่ข้างในเรียบร้อยตั้งอะ
เป็นเด็กเรียบร้อยครับ
อยากกระดุมเกาหลีอ่ะ
ใส่ใส่ไทยมาด้วย
ใส่ไทยมาด้วย
พี่หนอโต
ขอถ่ายรูปหน่อยได้เปล่า
ปีหนึ่งปีหนึ่งครับเด็กปีหนึ่ง
อัดหน่อยคิดถึง
ผมยืนตรงไหนดีพี่
อยากถ่ายคู่ด้วย อยากถ่ายคู่กันเลย
เอ้ยมาพี่เผาเตะจุ้ยว่ะเตะจุ้ยหนึ่งทีเจ๋โคตรเท่ของจริงครับลุง
พี่พี่ดูพี่ดูพี่ใหญ่ใส่พาด้าด้วยดูดิ
ไหน
รองเท้าพาด้าเด้อ
ของจริง
เห็นปะ
เป็นหนุ่มบล็อกเกอรี่
นี่มันสไตล์อะไรซิมบับเวเหรอพี่
ฮะ
ซิมบับเว
เว
เนี่ยเด็กยากนะ
เชเดอร์
คือเราลงรูปกันเองแล้วเราก็แบบดันโพสกันเองไลค์กันเอง
ถูก
ใครชมเราแล้วเราชมกันเอง
ถูก ถูกใครจะมาชมเรา
หิวอะไรนี่
หิวหิวข้าว
พี่ไปเปลี่ยนสีผมให้มันเข้ม
ทักไปเรียบร้อยครับโอเคครั
พี่เจสันเลยอะ
บฮะพี่เหรอ
อืม
ให้พี่เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นอะไรอะเปลี่ยนทรงผมเหรอ
เปลี่ยนสีให้มันเข้มกว่านี้หน่อยมันสีเหมือนพี่เจสันเลย
เป็นพี่น้อง ไปไปดู
พี่มานี่